Access Property วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ ทาวน์เฮาส์ 3 ชั้นในทำเลที่ดีมากๆ ตำบลแม่เหียะค่ะ ในราคาเพียง 2,690,000 บาท เป็นทาวน์เฮาส์แปลงมุมด้วยนะคะ ปรับปรุงใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมด ระบบน้ำระบบไฟใหม่ทั้งหมด ห้องนั่งเล่นนี้ก็เป็นโถงสูงนะคะทำให้ดูโปร่งไม่แคบจนเกินไปบนที่ดิน 20 ตารางวา ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งด้วยนะคะ ในระยะทาง 5-10 กิโลเมตรเนี่ยมีถึง 4-5 โรงเรียนนานาชาติค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นห้องนอนชั้น 2 ห้องนอนที่ 1 นะคะ ตู้เตียง ผ้าปูที่นอน เครื่องสุขภัณฑ์ กระเบื้องใหม่ทั้งหมดค่ะ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือพื้นไม้ปาเก้คุณภาพดีนะคะทำให้รู้สึกอบอุ่น ขึ้นมาชั้น 2 เป็นห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ที่อยู่ทางหน้าบ้านค่ะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะคะ มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ในห้องน้ำทุกห้องก็จะมีโซนเปียกแห้ง มี shower เครื่องทำน้ำอุ่นให้สุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด ตู้เสื้อผ้าก็ใหม่ค่ะ ห้องนอน Master Bedroom นี้มีขนาดใหญ่นะคะ ถ้าอาศัยอยู่เองเจ้าของบ้านจะอยู่เองก็ได้ หรือถ้าเราปล่อยเช่า บ้านก็แบ่งแยกโซนได้อย่างเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ห้องนอนอยู่กันคนละชั้น ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องนอนที่ 3 นี้นะคะ จะอยู่ทางด้านหลังบ้าน ผ้าปูที่นอนสีครีมค่ะ ตู้เตียงโต๊ะใหม่ทั้งหมดค่ะ ด้านหลังบ้านเป็นที่ดินเปล่านะคะ ถ้ามองออกไปก็จะเป็นต้นไม้สีเขียวสบายตาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองค่ะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเพียง 1.7 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนนานาชาติ จะปล่อยเช่าก็ได้ ใกล้สนามบินด้วยเดินทางสะดวก ใกล้โรงเรียนสารศาสตร์ด้วยนะคะ มีขนาดที่พอดีกับการดูแลและอยู่อาศัยค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนดี ด้านหลังบ้านที่เราเห็นนี้เป็นโซนครัวค่ะ มีฮู้ดดูดควันเตาแก๊สซิงค์ล้างจาน ชั้นวางของ ตู้โต๊ะรับประทานอาหารใหม่ทั้งหมดค่ะ และมีมุมเล็กๆ ด้านหนึ่งที่วางเครื่องซักผ้าได้นะคะ ระหว่างบันไดมาห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำแขกค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ถัดไปก็จะเป็นตู้เก็บของหรือห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ปรึกษาเราได้ค่ะ โทรหาเราได้ที่เบอร์นี้ Access Property ยินดีบริการค่ะ